สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับสารไซยาไนด์ว่าสารนี้คืออะไร แล้วถ้าเราได้รับเข้าไปแล้ว จะก่อให้เกิดอาการอย่างไรบ้าง โดยก่อนอื่นหากชอบช่องของเรา ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ สารไซยาไนด์คือสารประกอบชนิดหนึ่งที่เป็นพิษต่อร่างกาย ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้ว สารประเภทนี้มีอยู่รอบตัวเราไปหมด ไม่ว่าจะเป็นอาหาร กิจกรรมที่เราทำ แต่ในส่วนนี้จะเป็นเพียงส่วนเล็กน้อยเท่านั้น จึงทำให้ร่างกายของเราไม่ได้แสดงผลของการได้รับสารไซยาไนด์ สารไซยาไนด์นั้นมาจากไหน สารไซยาไนด์นั้นเกิดได้จาก 3 แหล่ง นั่นก็คือ 1. เกิดจากแหล่งธรรมชาติที่มีความเข้มข้นน้อย และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ซึ่งสามารถพบได้ในพืชบางชนิด เช่น หน่อไม้ มันสำปะหลัง ข้าวโพด ต้นไผ่ ฝ้าย และอัลมอนด์ เป็นต้น 2. เกิดจากการย่อยสลายของแมลง ไม่ว่าจะเป็นกิ้งกือ ตะขาบ และผีเสื้อ 3. เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ และในผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเผาไหม้จากการทำการเกษตร ควันรถ สูบบุหรี่ สีทาบ้าน กาแฟ เป็นต้น ซึ่งที่มาของไซยาไนด์ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น เป็นเพียงส่วนเล็กน้อย และทำให้ร่างกายของเรานั้นเกิดผลเพียงเล็กน้อย แต่ไซยาไนด์ที่ก่อให้เกิดอันตรายขั้นรุนแรง คือไซยาไนด์ที่เกิดจากการสังเคราะห์ เพื่อนำมาใช้ในเชิงอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เหล็ก พลาสติก เครื่องสำอาง หรือยารักษาโรค ซึ่งปัจจุบันไซยาไนด์เป็นสารควบคุม ไม่สามารถหาซื้อได้ง่าย ตามร้านขายยาหรือร้านค้าทั่วไป โดยไซยาไนด์ถ้าหากเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะไปยับยั้งการทำงานของเซลล์ โดยเฉพาะบริเวณตรงสมอง หรือหัวใจและหลอดเลือดที่ขาดออกซิเจน จะส่งผลให้ร่างกายเกิดอันตรายรุนแรง ถึงขั้นเสียชีวิตได้ ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณระยะเวลาที่ได้รับ ดังนั้นจึงมีผู้นำสารนี้มาทำอัตวินิบากกรรม รวมทั้งก่ออาชญากรรม ทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งถ้าหากเรารับพิษของสารไซยาไนด์แล้ว จะก่อให้เกิดอาการได้2แบบ อาการแบบแรกก็คืออาการแบบเฉียบพลัน ซึ่งอาการนี้จะมีความรุนแรงมาก เพราะจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และทำให้เกิดการเสียชีวิต ภายในระยะเวลาไม่นาน โดยจะมีอาการเริ่มจากการมีความมึนงง วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น หน้าแดง คลื่นไส้ อาเจียน ก๊าซไฮโดรเจนไซยาไนด์จะเข้าสู่กระแสเลือด เป็นผื่น แผลที่ผิวหนัง ประสาทตาถูกทำลาย สามารถตาบอดได้ หลังจากนั้นจะเริ่มหมดสติ ชัก เลือดเป็นกรด ความดันโลหิตต่ำ และในท้ายที่สุด หัวใจจะหยุดเต้น และนำไปสู่การเสียชีวิต สำหรับอาการแบบที่ 2 คืออาการแบบสะสม หรือแบบเรื้อรัง ซึ่งมักจะเกิดจากการได้รับไซยาไนด์ในปริมาณไม่มากติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนาน อาการที่ปรากฏจะรุนแรงน้อยกว่าอาการแบบเฉียบพลัน แต่ถ้าหากไม่ได้รับการรักษาที่ทันเวลา ก็อาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ ซึ่งอาการนั้นก็ยกตัวอย่างเช่น อ่อนล้า อ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ อาเจียน รูม่านตาขยาย ผิวหนังแห้ง และค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีม่วง วิธีการแก้พิษเบื้องต้นเมื่อกินไซยาไนด์เข้าไป อันดับแรกต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปในที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก ถ้าหากมีสติต้องทำให้อาเจียน และเพิ่มออกซิเจน สำหรับผู้ป่วยที่หมดสติแล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และทำการ CPR แต่ไม่ใช่การเป่าปาก และทำการเรียกรถฉุกเฉิน หรือส่งโรงพยาบาลโดยด่วนที่สุด และนี่ก็คือสารพิษไซยาไนด์ที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นสารพิษที่ใช้ในการทำร้ายเพื่อประสงค์ต่อชีวิต อย่างไรก็ตาม การฆ่าคนเป็นสิ่งผิดกฎหมายและมีบทลงโทษอย่างร้ายแรง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ไซยาไนด์ถูกใช้เป็นอาวุธทางเคมี ต่อมาในประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีการนำไปประหารชีวิตนักโทษ ด้วยการฉีดเข้าสู่ร่างกาย ผลกระทบเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับทางร่างกายมนุษย์เท่านั้น สัตว์และสิ่งแวดล้อมก็ได้รับไปด้วย โดยเฉพาะสัตว์ในน้ำ นก ซึ่งจะมีความไวต่อไซยาไนด์มาก รวมทั้งสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่จะมีอาการน้ำลายไหล ชัก กล้ามเนื้อกระตุก และนี่ก็คือทั้งหมดของสารพิษไซยาไนด์ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะ Storyland มีเรื่องมาเล่า